สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส้มมารีบินลัดฟ้าไปนิวยอร์กเป็นอีกหนึ่งสาวในวงการบันเทิงที่ทั้งสวยและมีความสามารถหลากหลายมากๆอีกคนหนึ่งเลยล่ะครับสำหรับส้มมารีที่นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วส้มยังเป็นนักร้องสาวที่มีเสียงร้องที่ไพเราะมากๆอีกด้วยและถ้าใครที่ติดตามข่าวจะเห็นว่าช่วงหลังมานี้มีเราคนดังไฮโซรวมไปถึงดารานักแสดงหลายคนเลยที่เลือกที่จะบินไปสหรัฐอเมริกาเพราะว่าที่นั่นทุกคนสามารถรับวัคซีนได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นล่าสุดส้มก็เป็นหนึ่งคนในนั้นครับเพราะว่าตอนนี้ส้มได้ไปอยู่ที่นิวยอร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแน่นอนครับว่าส้มนั้นได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วซึ่งส้มเลือกที่จะฉีดไฟเซอร์ซึ่งเป็นวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงโดยส้มได้โพสต์ภาพตัวเองโชว์แขนว่าตนเองนั้นฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วโดยมีการระบุว่า I'm vaccinated first dose of Pfizer จิ้มแขนแล้วเรียบร้อย Pfizer เข็มแรกค่ะ Hashtag ส้มมารี in เอ็น วาย ซี Hashtag ส้มโจ๊ก in ยู เอส เอ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ